สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ TheCITIZEN กับผมประชาชนเจริญศิริ episode นี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับการทำบัญชีกระทบยอด ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล หรือจะเรียกง่ายๆว่าเป็น Data Reconcile นะครับบน Copilot for Finance นะครับผมเปิด Preview ใช้ฟรีไม่ต้องเสียเงินขอแค่มี Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Account เท่านั้นก็สามารถกด Trial ได้ฟรีๆแล้วตอนนี้เขายังไม่เก็บเงินนะครับผม เดี๋ยวค่อยดูวิธีการเข้าไปใช้งานแล้วกัน แต่ผมจะให้ดูว่าเขาทำอะไรได้ กรณีให้ตรวจคิดอย่างนี้สมมติคุณมีการบันทึกข้อมูล อย่างเช่นอันนี้เกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายนะครับบันทึกเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องวันที่ที่คุณมีการเกิดรายจ่ายเกิดขึ้นประเภทแล้วก็จำนวนเงิน คุณอยากจะรู้ว่าไปตรวจสอบกับตัว bank statement แล้วนะครับบัญชีอ่ะไม่มันตรงกันหรือเปล่า คุณก็อยากจะมาตรวจสอบว่าวันที่นั้นๆนะครับประเภทข้อมูลแล้วก็จำนวนเงินนะครับผมมีการ map ตรงกันหรือเปล่าอุ้ยถ้าเกิดเรารู้ concept เรารู้ process แบบนี้ว่าเราจะทำอะไร ปกติเราต้องมานั่ง look up ปวดหัวใช่ไหม แต่ถ้าเกิดใช้ Copilot for Finance ในการทำ Data Reconcile คุณจะทำแค่กด Data Reconcile แบบนี้แล้วคุณก็เลือก Table ครับ มันจะมีชื่อ Table อยู่ถูกไหมว่าไอ้ Table ที่เราเลือกคืออะไร อันแรกคือชีตหนึ่งที่เราจะตั้งนะครับ แล้วอีกอันหนึงจะเป็นชีตที่เราจะหารนะครับ แล้วเราก็เลือก Table ไป อย่างเงี้ยผมก็เลือก Table เรียบร้อยแล้วกด next ก็จะเริ่ม process การทำ Data Reconcile ให้นะครับ จะบอกว่าข้อมูลที่เจอเนี่ยนะครับว่าเราควรจะใช้ key อะไร ก็มี เอ ไอ ใช้ในการจับตรวจวัด key ซึ่ง key ที่เขาเจอก็คือเรื่องเกี่ยวกับวันที่ แล้วก็ประเภทของข้อมูลที่คุณควรต้องใช้นะครับลักษณะแบบนั้นนะพอออกเป็นแบบนี้แล้วนะครับคุณจะเห็นว่าคุณสามารถทำ mapping ได้แล้ว เพราะเนี่ยมันก็เริ่ม map ให้คุณนะครับในประเภทการ map จริงๆ มันมีทั้งแบบ map ตรงๆ แล้วก็ partially match แต่เดี๋ยวค่อยลงมาดูรายละเอียดกันแล้วกันนะครับกรณีผมบอกที่ condition โอเคเรียบร้อยนะครับมี date มี category กับจำนวนข้อมูลนะครับกับจะ amount นะอยากจะทำ data reconcile ผมกด next ไปเลยแบบนี้ มันก็จะทำการประมวลผลแล้วก็ส่งผลลัพธ์ให้ผมออกมาได้ทันทีอย่างรวดเร็วแบบนี้นะครับผมโอ้ไอข้อมูลที่ออกมาคืออะไรนะครับเราเจอว่าข้อมูลที่มัน unmatch นะครับคุณอาจจะตัวหนังสือไม่ตรงนะครับผมเออพูดผิด unmatch คือ value ไม่ตรงเอาง่ายๆนะครับเพราะเราใช้ key value ในการตรวจสอบนะครับผมมันก็จะมี report ออกมาให้เรานะครับผมซึ่งเห็นว่าเอ้ยบางข้อมูลจริงเห็นว่าอย่าง toll fact toll tax ตัวนี้จริงๆคือ toll เนี่ยอาจจะใกล้เคียงกันนะแต่พอดีมานับที่ value ไง value ไม่ตรงก็คือไม่ตรงเลยนะครับผมชื่อพูดผิดชื่อไม่ตรง value ไม่ตรงเนี่ยจริงๆมันก็นับเป็นแบบไม่ match เลยถูกไหมอ่าลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ potential เกือบจะ match ล่ะอาจจะ match ก็ได้นะครับแต่ในการที่เกือบจะ match เนี่ยนะครับผมเขาก็เอา concept มานะครับอันแรกคือเขาจะดูว่าเอ่อเป็นไปได้นะเกี่ยวกับข้อมูลซึ่งอาจจะต้องเอามารวมกันอย่างเช่นตัว entertainment แบบนี้นะครับจริงๆไอ row เนี้ยมันเกิดจากการรวมข้อมูลกัน ถ้าเกิดเราไปดูวันที่ยี่ สอง ยี่สิบนะครับยอด หนึ่งร้อยหกสิบนะครับผม สอง ยี่สิบ ยอด หนึ่งร้อยหกสิบ นะ สองร้อยยี่สิบ ยอด หนึ่งร้อยหกสิบ มีไหม Entertainment ไม่มีนะ ต้องเอา สอง อันนี้รวมกันถึงจะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ข้อมูลที่เขาสามารถมาจับได้ว่ามันอาจจะ match นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่ง และอันสุดท้ายก็จะเจอว่าข้อมูลที่ match ทั้งหมดคืออะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเจอว่า match ตรงทั้งคู่ ลักษณะแบบนี้นะครับคือการทำ data reconcile นะครับ งั้นเรามาดู process กันนะว่าคุณจะเข้ามาใช้งานไอ้ตัวนี้ได้อย่างไรกันนะครับ ขั้นแรกนะครับขอให้ไปที่ไหนฮะ Microsoft สามหกห้า อ่าล้อเล่นอะไรกันนะ Microsoft สามหกห้า Copilot for Finance ถ้าหาไม่เจอกด Google ครับผม แล้วก็พิมพ์นะครับเป็นอะไรฮะ Copilot for Finance นะครับผมแบบนี้ อ่ะลองดูนะ Pilot for Finance แบบนี้นะครับ ก็จะ search ดูแล้วก็กดออกมาคุณก็จะเจอหน้าอย่างที่ผมนำเสนออยู่ตอนนี้นะหน้าที่ของคุณก็คือกด sign up for preview นะครับ ทุกองค์กรมี license นั้นอยู่แล้ว ยกเว้นแอดมินท่านปิดต้องไปคุยกับเขานะครับผม เวลาเข้ามาแล้วคุณก็ log in เอ่อ sign in นะครับ sign up สินะด้วย account ของคุณนะครับ หลังจากนั้นคุณก็กด get start ตัวนี้ออกไป หลังจากนั้นคุณก็มาเริ่ม จริงๆเขามีโมเดลที่เป็นตัว Outlook ด้วย แต่ผมยังไม่ได้ลองเท่าไหร่นะ เหมือนกับยังใช้แบบมันไม่ขึ้นอะ <laughs> แต่ตัวของตัว Excel ขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นคุณก็เลือกตัว Excel แบบนี้นะครับ เลือก Excel เสร็จนะครับ คุณก็จะมาหน้าที่หน้าแอปใน App Store แล้วคุณก็กดเลือก Get Now ออกไปนะครับ หลายขั้นตอนนิดนึงแล้วก็ Open to Excel นะครับ คุณก็สามารถ Open มาหน้า Copilot for Finance ได้ ซึ่งมันจะขึ้นทั้งตัว Desktop และตัวบนเบราว์เซอร์คุณใช้ได้ทั้งคู่เลยแบบนี้นะครับผมฟังก์ชันก็มีเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับในการใช้งานนะครับผม แต่นี้ผมลองใช้ตัวตรง Desktop ให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็จริงๆ Get Start ใช้ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวลองใช้บนนี้ให้ดูแล้วกัน วิธีการใช้งานง่ายมากนะครับ อันแรกถ้าเกิดคุณเห็น Data ที่ผมเอามาทดสอบ จริงๆเขาจะมีตัว Sample Data ลองด้วย นี่คือการกด Data Reconcile แบบนี้นะครับ ก็จะมีการโหลดตัว Sample Data ให้ ซึ่ง Data ที่ออกมาอันแรกนะครับเป็น Expenditure วันที่ amount budget ต่างๆ อย่างที่เราเห็นไปนะครับ มีชื่อ table ให้เรียบร้อย ถ้าไปแตะที่ table ก็ชื่อขึ้นชื่อ table ออกมาแบบนี้ อ่าเป็นง่ายแบบนี้เลย อีกอันนึงตัว bank statement ข้อมูลมานะครับ หน้าที่เราคือเรารู้แล้วว่าเราจะทำ data reconcile ใครเห็น variance coming soon เดี๋ยวรอกันนะ มีเดี๋ยวมาดูกันไฟเรา finance ชอบมากเรากดปุ๊บนะครับ เราจะเลือกเกี่ยวกับเลือก sheet เลือก table ที่เราจะทำ data reconcile นะครับ นี่ผมรู้อยู่แล้วเป็น สอง table นี้แล้วผมก็กดอ่ะ run ออกไปนะครับ แต่บางทีเนี่ยต้องบอกว่าเออบางทีเขาก็ไม่รู้นะ บางทีก็ suggest ไม่ได้ว่าเอ้ยอยากจะ table mapping อะไรยังไง แต่ถ้าเกิดไม่เจอคุณก็มาเลือกเองแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเจอ กรณีที่เกิดเจอนะครับ คุณก็อาจจะบอกว่า โอ้ เดี๋ยวเราก็ไปปรับแต่งต่ออะไรก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ไม่เจอสมมติผมไปตัวนี้แล้วกันนะ เอาง่ายๆนะครับผมลองให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ผมกดตัว desktop ให้ดูแล้วกันนะอ่าอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวลองดูกัน Copilot for Finance นะครับทำ sample data แล้วก็เป็น data reconcile นะครับผมแล้วก็กด next ออกมา เมื่อกี้กดให้ดูบนตัว browser อันนี้กดบนตัว desktop จริงๆ desktop เนี่ยค่อนข้างจะ accurate มากกว่าจากที่ผมได้ลองดูนะนะฮะลักษณะแบบนั้นนะหลังจากนั้นต้องบอกว่าข้อมูลที่ออกมาถ้าเกิดคุณยังจำได้ตอนผมทำ data reconcile รอบแรกนะครับผมคุณจะเห็นว่า data ที่ออกมานะครับมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องโอ้ถ้าเกิดมันไม่มันแบบชื่อไม่ตรงเนี่ยทั้งที่ amount มันตรงเนี่ยมันก็ไม่เจอเลยถูกไหมแต่เราบอกว่าเฮ้ยเราจริงเราก็อยากให้แบบว่าถ้าเกิดชื่อคล้ายๆนะครับเอาใกล้เคียงเนี่ยมันก็เป็น potentially match มันก็ช่วย map ให้หน่อยว่าเฮ้ยอาจจะเจอนะเป็นแบบลักษณะแบบนั้นนะครับซึ่งในเงื่อนไขของตัวกับโอกาสที่จะเจอหรือ potentially map เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งเกี่ยวกับการรวม data มารวมกันเหมือนอันนี้เจ็ดสิบ เก้าสิบนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะแล้วก็ทบยอดได้ หรือชื่ออาจจะมีความคลาดเคลื่อนนิดนึงอาจจะเติม s ไม่เติม s มีขีดไม่มีขีดอะไรพวกนี้หรือว่าชื่ออาจจะเป็นชื่อ fact to อีกอันนึงชื่อ fact ก็ map กันได้เหมือนกัน ถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นที่คุณต้องทำนะครับคุณก็มากดตัว adjust แบบนี้นะครับจากที่มันเป็น match เต็มๆนะครับคุณสามารถปรับให้มันเป็น potential match ได้นะครับแบบนี้เฮ้ยไม่ต้องตรงมากก็ได้ถ้าไม่ตรงมากก็โอเคเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมก็กด next นะครับข้อมูล result เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีเกี่ยวกับข้อมูลที่เป็น to fact ตัวนี้เข้ามาอยู่ในในตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เกี่ยวกับ forex frog ตัวนี้หกเจ็ดสองเนี่ยเข้ามาด้วย ซึ่งข้อมูลก่อนหน้าจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถเข้ามาได้มันอยู่ในด้านบนนะครับอันนี้มันก็เป็นลักษณะว่าเราจะทำเป็น mapping แบบไหนนะครับต้องบอกว่าลักษณะแบบนี้จริงๆ คือมันจะมีความที่เราอะสามารถ dynamic เพิ่มลดต่างๆ ได้จะ mapping value key เพิ่มเติมจะ mapping เกี่ยวกับเรื่อง monetary คือตัวเลขใช้ key เนี่ยเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกันสะดวกเหมือนกันดีกว่าคุณต้องมานั่ง look up ไปมานะครับนี่คือ Copilot for Finance นะครับเปิดใช้ฟรี preview แล้วนะครับผมลองใช้กันดูนะครับ